วันนี้เนี่ยผมได้คุยเจ้าหน้าที่สรรพากรเขตพื้นที่หนึ่งถามท่านว่าท่านครับ ท่านเรียกเก็บภาษีคนละครึ่งหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่นะ ผมบอกจริงอ่ะบอกจริง เอ้าแล้วทำไมเขากลัวว่าจะโดนเก็บภาษีคนละครึ่งเพราะเขาไม่ได้เก็บภาษีคนละครึ่งเขาเก็บภาษีรายได้ครับ เก็บภาษีเงินได้ครับ แล้วมันยังไงครับภาษีเงินได้แปลว่าใครที่มีเงินได้ต้องเสียภาษี ผมทำงานมีรายได้มีเงินเดือนต้องเสียภาษีใครก็ตามที่มีเงินได้ต้องเสียภาษี เพราะงั้นคุณจะขายของคุณจะขายคนละครึ่งหรือคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องถูกประเมินภาษีทุกคนทุกรายครับ ไม่มีป้ายคนละครึ่งเขาก็คิดภาษี จริงไหมครับ มีป้ายคนละครึ่งเขาก็คิดเขาคิดจากอะไรคิดจากรายได้ บางคนบอกไม่มีป้ายคนละครึ่งเขาไม่รู้ว่าเราขายได้เท่าไหร่ อย่าคิดว่าจะเลี่ยงได้นะสรรพากรเนี่ยเขาเก่งนะ ส่วนคนที่ขายคนละครึ่งก็เพราะว่าเงินมันถูกโอนเข้าเป๋าตังค์ใช่ไหม แล้วมันผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเพราะงั้นเขาก็เช็คได้จากบัญชีธนาคารกรุงไทยคำถามก็คือว่านี่คุณไปเอาบัญชีธนาคารกรุงไทยที่คนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาคิดภาษีชาวบ้านเขาบอกเขาบอกว่าไม่นะ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วคนมาเสียภาษีไหมเขาบอกเขาก็มาเสีย แล้วก็มาเสียยังไงเขาก็บอกก็ไปเอา statement จากธนาคารกรุงไทยแล้วก็มายื่นเสีย คำถามก็คือว่าทำไมเขาไปเอามายื่นเองอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ยื่นเนี่ยเขาเกรงว่าจะถูกปรับ ถามว่าทำไมจะถูกปรับเขาบอกว่าเขาขายของได้เยอะครับ ขายของได้เยอะเพราะก็ต้องกลับมาที่หลักว่าถ้าเรามีเงินได้เราต้องเสียภาษีมีรายได้ต้องเสียภาษีและถ้าขายได้เยอะแล้วไม่เสียภาษีแล้วใครจะเสียภาษีล่ะครับคุณผู้ชมที่รักทั้งหลายครับ ตอนนี้คนที่เสียภาษีคือคนที่ไม่มีทางเลี่ยงข้าราชการพนักงานบริษัทต้องเสียหักภาษีไว้ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยพอเงินออกปั๊บเขาหักภาษีแล้ว ใช่ไหมครับพนักงานกินเงินเดือนข้าราชการกินเงินเดือนเนี่ยพอเงินเดือนออกปั๊บเขาหักภาษีแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หักเกินไปถึงสิ้นปีประเมินรวมกันเสร็จปั๊บเอาคืนมาให้ ใครจ่ายไม่ครบก็เอาต้องไปเสียเพิ่มในการยื่นปีภาษีอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ที่ถามว่าทำไมฟังผมคืนนี้แล้วต้องไปเปิดร้านคนละครึ่งวันพรุ่งนี้ ผมจะบอกว่า ถ้าเราขายของเนี่ยนะ ถ้าเราขายของเนี่ยรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ภาษีพึงประเมินก็ไม่ต้องเสียสักบาทหนึ่งไงครับ และถามว่าต้องขายได้เท่าไหร่ถึงไม่ต้องเสียภาษีผมตั้งคำถามนี้กับสรรพากรและให้สรรพากรช่วยคิดคำนวณมาให้เลยบอกว่าช่วยคิดให้ผมทีได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนกลัวป้ายคนละครึ่งและเกรงว่าจะต้องเสียภาษีเขาก็เลยเอาป้ายลงแต่ยังขายของอยู่คนที่ถือแอปเป๋าตังคนละครึ่งจึงไม่มีที่ซื้อของ จึงมีเงินเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านแสนสองหมื่นคนยังไม่รู้จะซื้อที่ไหนเลย ใช่ไหมครับ สรรพากรช่วยคิดให้หน่อยได้ไหม เขาก็เลยคิดเลยคิดคำนวณเลย ทีมงานเอาสูตรวิธีการคำนวณภาษีเงินได้สุทธิขึ้นมาหน่อยแล้วกัน นะครับนี่นี่นี่สูตรนี้เราต้องรู้นะเราต้องรู้นะ ว่าเรามีรายได้เราต้องเสียภาษีเนี่ย เขาเอาเงินได้มาลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อนเหลือสุทธิแล้วมาคำนวณภาษี เงินได้คืออะไร สมมุติว่าเราขายของอย่างเดียวเรามีรายได้จากการขายของ ห้าแสน บาท ทั้งปีเนี่ยเราขายได้ ห้าแสน บาท พอเราได้ ห้าแสน บาทปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอา ห้าแสน บาทนี้ไปคิดภาษีทันทีนะครับภาษีเนี่ยคิดตามขั้นบันไดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดตามขั้นบันไดได้มากเสียมากได้น้อยเสียน้อย ทีนี้เนี่ยการคิดคำนวณภาษีก็คือคิดจากเงินได้สมมุติเราขายของอย่างเดียวปิดป้ายคนละครึ่งหรือไม่ปิดก็แล้วแต่เราได้ได้เท่าไหร่ สมมุติว่าปีนั้นเราขายได้ทั้งปีขายได้ ห้าแสน บาท ขายได้ ห้าแสน บาทเนี่ยวิธีการคิดคำนวณภาษีเขาบอกว่า ห้าแสน บาทที่คุณขายได้เนี่ยเขาให้หักลดหย่อนแบบเหมาจ่ายเลยนะทันทีเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เราขาย ห้าแสน เขาหักลดหย่อนให้ทันทีเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองแสน เท่ากับเอา สามแสน นั้นมาคิดคำนวณภาษี ก่อนจะมาคิดคำนวณภาษีไปหักลดหย่อนค่าลดหย่อนอีกครับ ค่าลดหย่อนยังไง มีสามีมีภรรยามีลูกมีพ่อเฒ่าแม่แก่ที่จะเลี้ยงดูมีกองทุนโน่นนี่นั่นที่เราไปซื้อไว้หักลดหย่อนภาษีอีก สรรพากรบอกว่าถ้าคุณขายได้ ห้าแสน เนี่ยพอหักลดหย่อนแล้วปั๊บคุณจะมีรายได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีไม่ต้องเสียสักบาทนะครับ เห็นยังครับ ไม่ต้องเสียเลย ส่วนร้านที่เขาขายได้เยอะกว่านี้ขายกันเป็นล้านสองล้านสามล้านห้าล้านเนี่ยนะ แล้วถ้าเขาขายขนาดนี้แล้วเขาไม่เสียภาษีเนี่ยแล้วประเทศจะเอาภาษีจากที่ไหนจริงไหมครับ แต่ร้านเล็กๆน้อยๆตกใจไปกับเขาด้วยเห็นร้านใหญ่ไม่เปิดแต่อย่าลืมนะเขาต้องเสียภาษีอยู่แล้วเขาเสียภาษีเงินได้เสียภาษี เงินได้ไม่ได้เสียภาษีคนละครึ่ง เขาเสียภาษีเงินได้คุณมีคุณมีรายได้คุณต้องเสียภาษีคุณไม่เสียภาษีเดี๋ยวก็ก็มีเบี้ยปรับถูกไหม ถ้าเราจะเปิดร้านแล้วเราไม่ต้องการเสียภาษีคนละครึ่งหรือภาษีเงินได้เนี่ยนะก็ขายใหญ่ให้มันเกินห้าแสนต่อปีอ่ะ ก็ไม่ต้องเสียไงพอคิดคำนวณเกณฑ์หักค่าหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วไม่เกินถึงเหลือไม่ถึงสุทธิไม่เกินแสนห้าก็ไม่ต้องเสียไง เอาอย่างนี้ไหมครับ ถ้าท่านไม่ต้องการเสียคิดคำนวณไว้เลยครับแสนขายได้ห้าแสนแล้วปลดป้ายลง เอางี้ครับไม่ต้องเสีย อย่างเงี้ยปลดป้ายลงเลย เห็นไหมล่ะครับ ถ้าจะทำแบบนี้นะแต่ผมถามว่าแล้วมันคุ้มกันไหม ถ้าท่านขายเพิ่มต่อไปอีกหน่อยเป็นห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนแล้วก็มาคิดคำนวณเนี่ยนะคิดไปตามขั้นบันไดอะครับ ตามขั้นบันไดเนี่ยรายได้ไม่เกิน แสนห้าหมื่นบาทไม่ต้องเสียภาษีเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปถึง สามแสน บาทเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเสียได้ไหมมันก็น่าจะได้นะ เห็นไหมครับถ้าขายได้เกิน สามแสน ถึง ห้าแสน ก็คิด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงสุดก็ไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขายไปเถอะครับถ้าท่านขายของและท่านกลัวจะขายดีและกลัวจะเสียภาษีเนี่ยก็ปิดร้านเสียมันตอนที่ขายเกิน ห้าแสนนะพอ ห้าแสน ปั๊บเลิกแล้วไม่ขาย แต่ท่านถ้าอยากจะได้รายได้เพิ่มท่านก็ขายเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไป เมื่อหักลดหย่อนภาษีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ท่านจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากโครงการของรัฐคนละครึ่งที่ว่าเนี่ยมันเป็นโครงการส่งเสริมการขาย เห็นไหมล่ะครับ เพราะงั้นอย่ากลัว อย่ากลัวที่จะเสียภาษี เพราะภาษีมันไม่มากกว่าที่คิดมันไม่ได้มากกว่าที่คิด หักค่าใช้จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หักค่าลดหย่อนอีก นะครับแล้วเอารายได้สุทธิที่เหลือมาคิดคำนวณภาษี ถ้าเราเสียเยอะแปลว่าเราขายได้เยอะ ถ้าเราขายได้ถึงห้าล้านบาทเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าล้านบาทจ่ายภาษีล้านสองอะ มันโอเคไหมอะเราควรจะมีรายได้มากไม่ใช่เหรอครับ เรามีเราขายได้ห้าล้านเสียภาษีล้านสอง หรือบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากขายได้ห้าล้านฉันอยากจะขายแค่ห้าแสนแล้วไม่ต้องเสียภาษีสักบาทเพราะหักสุทธิแล้วไม่เกินแสนห้า เอายังไงครับ คุณผู้ชมลองคิดคำนวณดูนี่ผมเอาตารางขึ้นมาให้ดูแล้วการคิดคำนวณอัตราภาษีเนี่ย ตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไปจึงเอามาคิดคำนวณภาษีเงินได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าล้านขึ้นไปก็คิดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายมากเสียมากขายน้อยไม่ต้องเสียเลย นะครับอันนี้เรื่องของคนละครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้สบายใจ นะครับไม่ต้องเกรงเรื่องภาษีเราเป็นประชาชนเราต้องการความช่วยเหลือจากรัฐ แล้วรัฐเอาเงินมาจากไหนมาทำคนละครึ่ง สี่แสนสามหมื่นแปดสี่หมื่นสี่หมื่นสามพันแปดร้อยล้านยี่สิบเก้าล้านสิทธิ์ที่ตั้งไว้ในโครงการคนละครึ่งนี่คือเงินกู้ทั้งหมดครับ ที่เอามาใส่กระเป๋าตังค์ให้กับประชาชนเนี่ยเป็นเงินกู้ที่รัฐกู้มาแล้วก็ใส่ให้ท่านโดยตรงไม่ผ่านนายหน้าไม่มีใครโกงทั้งนั้นน่ะใส่ให้ท่านไป